สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ฝนตกพรำๆทั้งวันเลยนะคะ ที่โคราชก็ฝนตกติดต่อกัน 3 วันแล้วนะคะ อากาศแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้มาเปลี่ยนกระถางให้ต้นบอนสี บอนสีอิเหนานะคะ ก็มาเปลี่ยนกระถางให้เขากระถางที่เปลี่ยนไปก่อนหน้านี้ก็มีการเจริญเติบโตที่ดีมากๆนะคะ มีการแตกกอต้นสวยนะคะ ต้นอวบใบใหญ่ วันนี้มาเปลี่ยนให้ต้นที่ยังไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ ก็เป็นรุ่นเดียวกันแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนดินให้เขานะคะ ต้นที่เปลี่ยนแล้วการเจริญเติบโต ล้ำหน้าไปแล้วนะคะ วันนี้มาเปลี่ยนดินให้ต้นอิเหนากันนะคะ วัสดุก็นี่เลยนะคะ ก็จะมี ดินใบมะขามนะคะ ตัวนี้มีความเป็นกรดก็จะทำให้บอนสีมีสีสวยนะคะ ใครไม่มีดินใบมะขามใช้ดินใบก้ามปูได้ ดินใบทองหลาง ดินใบขุยไผ่ได้ ดินร่วนได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแกลบเผา แกลบเผาก็มีประโยชน์นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยทำให้ มีโพรงอากาศ รากเดินดี หาอาหารเก่ง ก็ทำให้บอนสี มีต้นอวบ ต้นโตอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้คือแกลบเผา เสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้แกลบดิบนะคะ ซิลิก้าจากแกลบดิบก็มีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็จะ ทำให้ ปรับโครงสร้างดินนะคะ ทำให้ดินมีความร่วนซุย และตัวนี้เลย อันนี้ก็คือเปลือกไข่ เปลือกไข่มีประโยชน์เยอะมากนะคะ มีทั้งธาตุอาหารหลัก และธาตุอาหารรองนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์กับต้นพืชและต้นบอนสีอิเหนา และมีมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนก็ไปช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืช และต้นบอนสีของเรานะคะ ตัวนี้ และนี่ก็คือขุยมะพร้าว เพิ่มขุยมะพร้าวอีก1ส่วน ตัวนี้ช่วยในเรื่องของกักเก็บความชื้นนะคะ บอนสีชอบชื้นนะคะ บอนสีจะชอบอยู่แบบชื้นๆ แล้วการเจริญเติบโตจะดีมาก นำขุยมะพร้าว1ส่วนมาเป็นส่วนผสมในดินแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะเปลี่ยนกระถางให้ต้นบอนสีวันนี้เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น ในส่วนผสมนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้ตามวัสดุในท้องถิ่นที่เพื่อนๆมีนะคะ ใครไม่มีใบมะขามก็จะใช้เป็นใบก้ามปู ใบขุยไผ่ ใบทองหลาง หรืออื่นๆนะคะ เป็นดินร่วน ที่มีอินทรีย์วัตถุก็ได้นะคะ นำมาปลูกก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเร่งสีในสูตรปุ๋ยต่างๆกันทีหลังนะคะ วัสดุที่ใช้รองก้นกระถางตัวนี้ก็จะใช้เป็นมะพร้าวสับขุยมะพร้าวใครมีถ่านใช้ถ่านได้ ใครมีแกลบก็ใช้แกลบได้นะคะ ก็นำบอนสีเปลี่ยนลงกระถางได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็นำไปรดน้ำให้ชุ่มๆบอนสีจะชอบชื้นๆนะคะชอบชื้นชอบน้ำเอาไปวางไว้ตรงที่แสงแดดประมาณครึ่งวันนะคะครึ่งวันเช้าบอนสีจะชอบนะคะหลังจากนี้ไปประมาณ2สัปดาห์เราจะเห็น การเจริญเติบโตที่ดีขึ้นแต่กอนะคะแต่กอใบใหญ่ต้นอวบก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็คงได้ประโยชน์ คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้สำหรับบอนสีอิเหนาตอนนี้ราคาก็พุ่งสูงขึ้นนะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ